ร้านเค้กจ้าเค้กนมสดค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะลิศพาเพื่อนๆมาร้านเค้กนมสดนะคะ เป็น homemade ค่ะ ที่นี่ก็คือธนาคารกรุงเทพนะคะ หลังธนาคารกรุงเทพถนนเสือป่าค่ะ น่ากินมากเลยเพื่อนๆ เข้าไปดูกัน พี่คะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มีอะไรบ้างคะแนะนำนิดนึงนะคะ
ของเราจะเป็นเค้กนมสดนะคะไม่มีเนยไม่มีมาการีนไขมันต่ำจ้าแล้วก็ มีทั้งหมด13หน้า
โห
คะ
ทำเอง
ทำเองทุกอย่างเลยค่ะ
นี่คือสตรอเบอรี่
ค่ะนี่สตรอบลูนะคะจะเป็นเนื้อช็อกโกแลต
สตรอเบอรี่บลูเบอรี่
ใช่ค่ะ
โหแบบ น่ากินแล้วสวยมากด้วย
ค่ะ
อันนี้เป็นฝอยทองนะคะ
ทองค่ะฝอยทองใบเตยค่ะตัวนี้
ฝอยทองใบเตยนะคะอันนี้สตรอเบอรี่ค่ะ
ค่ะ สตรอเบอรี่
น่ากินมากเลยค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้
ตัวนี้เป็นช็อกโกแลตนะคะเป็นหน้ารวมก็จะใส่พุทราจีนลูกเกดแล้วก็มะม่วงหิมพานต์ค่ะ
หูยดูเพื่อสุขภาพมากเลยนะหน้านี้เพื่อนๆ
ใช่ค่ะ
ส้มนะคะ
ส้มค่ะส้มสตอส้มนะคะตัวนี้อร่อย
ตัวนี้จะรสชาติ
รสชาติจะกลมกล่อมจะเปรี้ยวหวานใช่ค่ะใช่
เปรี้ยวหวานอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็น
ตัวนี้ชาเขียวมัทฉะนะคะ
หุยสวยค่ะ
ค่ะของเราจะทำออกมาตัวนี้มัทฉะตัวนี้อร่อย
โหสวยสวยมาก
รสชาติ
โอริโอนะคะ
อันนี้โอริโอค่ะ
สำหรับใครที่ชอบทานช็อกโกแลตนะคะขนมปังนะคะ
ค่ะช็อกโกแลต ใช่
โอริโอ อันนี้คือ
ตัวนี้เป็น white choc KitKat นะคะ
น่ารักอ่ะ white choc KitKat
ค่ะ ช็อกโกแลตหน้านิ่มค่ะ
ช็อกโกแลตหน้านิ่ม
ตัวนี้ลูกค้าส้มหน้านิ่ม
ส้ม ส้มหน้านิ่ม โอ้ยน่ากินน่ะเพื่อนๆ
ค่ะ
บลูเบอร์รี่ อันนี้เป็น
นี่นะคะ
บลูเบอร์รี่นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ขายไปหรือยังเอ่ยอะไร
มะพร้าวนะคะมะพร้าวใบเตย
มะพร้าวใบเตยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูฉ่ำมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
น่ากินมาก
ของเราทำเองค่ะชิ้นใหญ่
ทำเองชิ้นใหญ่ ขายยังไงอะคะ
ค่ะราคามาตรฐาน <chuckles>
ขายชิ้นละเท่าไหร่อะคะ
จ้า 35ค่ะ3ชิ้น100นะคะ
ชิ้น 3 ชิ้น 100แล้วถ้าเป็นก้อนอย่างนี้อะคะ
ของเราใช่ค่ะ ใช่วงหนึ่งของเราจะมี10ชิ้น10ชิ้นเราจะคิดอยู่ที่330น้ำหนักอยู่ที่3ปอนด์จ้ะ
3 ปอนด์ 330 เท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อุ้ย น่ากินมาก ข้างในนี่เห็นเป็นกาแฟ
ค่ะข้างในจะมีนะคะมีกาแฟ
อ่ะ ขอเข้าไปดูนิดนึงนะคะ
ร้านก็น่ากินมากนะคะ อันนี้เป็นกาแฟ
โอ้ พี่เป็นเค้กที่ทำสวยมากค่ะแล้วก็น่ากินมากเลยอ่ะ
ค่ะ
เพื่อนๆ กาแฟแล้วก็มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์อะไรนะคะอันนี้
กาแฟตัวนี้เป็น Black Forest นะคะ ตัวนี้เป็น Black Forest
คือ
มีเชอร์รี่ให้ Black Forest
มีเชอร์รี่ แล้วก็มีช็อกโกแลตใช่ไหมคะ อุ้ยน่ากินจังเลยค่ะ เลือกไม่ถูกเลย โห เครปโรลเครปเย็นค่ะ เป็นนมสดไขมันต่ำนะคะ
ใช่ ไขมันต่ำ
นี่ก็35 บาทเท่านั้นเอง
เหมือนกันค่ะราคาเดียวกัน
3 ชิ้น 100 นี่ชิ้นใหญ่มากเลย35
3ชิ้น 100
บาทนี่คือได้ชิ้นยาวๆแบบนี้เลยไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
โอ้ข้างในมีหลายไส้นะ
ที่ร้านจะทำไว้อยู่6ไส้
6 ไส้นะคะเป็นช็อกโอริโอนะคะ
ใช่ค่ะใช่
เดี๋ยวลิศให้ดูนะคะเพื่อนๆ ช็อกโอริโอ ช็อกกล้วย ช็อกชิพ ฝอยทอง บลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่นะคะ เพื่อนๆเค้กโรลแบบนี้เขาเรียกเครปนะคะ ไม่ใช่เค้กนะ เครปเป็นแป้งเครปนะคะ
ใช่ค่ะเป็นแป้งเค้ก
เครปโรลแบบนี้นะคะ เพื่อนๆถ้าตัดแล้วใส่กล่องทำเป็นจัดเบรกอะไรได้หมดเลยนะคะ พวกนี้ มี
อันนี้ข้าวเหนียวกลอย
ข้าวเหนียวกอยทำเองไหม
อันนี้ทำเองของคุณยาย
อุ้ยเก่งนะร้านนี้ทำขนมทำเองหมดเลยทั้งอันนี้เป็นของโบราณนะคะ
ค่ะก็จะ ค่ะเป็นของโบราณมากเลย
ข้าวเหนียวกอยแล้วก็
ข้าวเหนียวกลอย เป็นบะหมี่
บราวนี่
จ้ะ
อุ้ยน่ารักน่ากินนะร้านเนี้ย
ค่ะ
เดี๋ยวถ้ามาขายที่นี่วันอะไรน่ะ
หนูจะมาที่นี่วันอังคารวันพุธแล้วก็วันศุกร์นะคะ
ได้ทาน3 วันเลยถ้ามาที่นี่
3 วันนะคะอยู่ที่เสือป่า
แล้วก็ไปที่ไหนอีกไหมคะ
วันพฤหัสหนูจะอยู่ที่ตลาดตอกหม้อ
พฤหัสตลาดตอกหม้อ
ตรงกระทรวงมหาดไทยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ไปไหนอีกไหม
ไม่มีราคา
แล้วก็มีบริการส่งอะไรไหมคะ
ก็แล้วแต่ลูกค้าถ้ามีลูกค้าโทรมาบางครั้งเราไปส่งให้ถ้าไม่ไกลมาก
ถ้าไม่ไกลมาก ถ้าไกลก็
ค่ะ
เรื่องค่าใช้จ่ายค่าระยะทางก็คุยกันนะคะ
อาใช่ก็ต้องคุยกันใช่ค่ะใช่
งั้นลิศรบกวนขอเบอร์โทรหน่อยค่ะ
09 092 639 6466ค่ะ639
092-639-6466 นะคะ
ใช่ค่ะ
เพื่อนๆ น่ารักน่ากินสวยมากนะคะร้านเนี้ย
ค่ะ
ก็จัดเบรกได้เชิญค่ะ
ค่ะ35 3ชิ้น100นะคะ ที่ร้านทำเองอร่อยไขมันต่ำนะคะทำมาจากนมสดล้วนค่ะ เอาช็อกโกแลต ค่ะเป็นโอริโอ ตัวนี้โอริโอตัวนี้ช็อกหน้านิ่มค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็น white choc อันนี้เป็นช็อกโกแลตหน้ารวม Black Forest มีนะคะพี่ ค่ะใช่ค่ะใช่3ชิ้น100อันนี้กาแฟสตอล้วนนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นสตอบูนะคะสตอบูที่ร้านจะเป็นเนื้อช็อกโกแลตสตอบูไหมคะ
เปลี่ยนเป็นสตอบูเนาะ
ได้ค่ะ
อันนี้แล้วก็เอา อันนี้ชิ้น
ได้ค่ะ
มัทฉะทำได้สวยมากเลยนะคะ สีสวยมากอะเพื่อนๆ เครปก็มีค่ะ เครปเย็น
ก็ราคาเท่ากันเหรอ
ใช่ค่ะราคาเดียวกันนะคะ
เครปเย็นขายถูกนะคะ
ชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่เลยค่ะ ของหนู 3ชิ้น
มีไส้อะไรบ้างอ่ะ
จะมี choc chip แล้วก็ช็อกโอริโอช็อกกล้วยหอมสตรอเบอรี่บลูเบอรี่แล้วก็ฝอยทองค่ะ ใช่ค่ะใช่จะใส่ตู้เย็นเอาไว้นะคะทานเย็นจะอร่อยมาก ค่ะหนูใส่กล่องให้
ชิ้นยาว 35 บาท อันนี้แบ่งใส่กล่องให้นะคะ
ตัวนี้ทำมาจากนมกับไข่นะคะ ไขมันต่ำมาก มีค่ะ สแกนได้ค่ะ
เนี่ยเพื่อนๆเป็น2ชิ้นอย่างเงี้ยนะคะ35 บาท
อีกชิ้นหนึ่งเป็น
เมื่อกี้ก็ชาเขียว
ชาเขียว
สวยมาก <laughs> ลิชอบสีชาเขียวนะคะ
ได้ค่ะ
อันนี้เป็น homemade ทำเองนะคะเพื่อนๆเป็นนมสดนะคะ มีก๋วยเตี๋ยวลุยสวนด้วย
ด้วยสวนค่ะพี่
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนขายยังไงอะคะ
กล่องนึง30 บาทจ้า
ร้านนี้ขายของไม่แพงค่ะ เพื่อนๆร้านนี้นะคะปกติจะมีกับข้าวด้วยนะคะแล้วก็มีสลัดด้วยค่ะ
มีสลัดโล
มีสลัดโลนะคะเป็นร้านเก่าแก่นะคะร้านนี้
เปิดมานานแล้วค่ะ
ชื่อร้านคณิษฐาค่ะเพื่อนๆ
ขอบพระคุณนะคะเข้าตู้เย็นไว้นะคะพี่ขอบคุณค่ะ
อยู่ได้นานไหมคะขนมพวกนี้
ของหนูเนี่ยถ้าไว้ใต้ช่องฟรีซจะอยู่ได้3 วันนะคะแต่ถ้าอยู่ในช่องฟรีซ1 อาทิตย์ค่ะ
ไม่ได้ใส่สารกันบูดใช่ไหมคะ
ไม่ใส่เลยค่ะ
เป็น
ที่ร้านจะไม่ใส่เพราะว่าทำสด ตอนกลางคืนแล้วก็เช้าเราก็ออกขาย ของเราจะสดใหม่ทุกวันค่ะ
สดใหม่ทุกวันนะคะ
ใช่ค่ะ
ของลิศเอาชาเขียวนะคะก้อนหนึ่ง น่ากินมากเลยอ่ะ3 วันใช่ไหมคะ เอา เพื่อนๆอันนี้ด้วยนะคะ <laughs> โอ้ยอยากกินเยอะเมื่อกี้พี่บอกอะไรอีกนะที่อร่อย <laughs> ชิ้นใหญ่นะคะ35 บาทนี่ชิ้นใหญ่มาก
ชิ้นใหญ่ ใช่ใช่
ขอลิสชัดๆนิดนึงนะคะเนี่ยเพื่อนๆชิ้นเบ้อเร่อเลยอ่ะ กาแฟก็อยากกิน เมื่อกี้พี่บอกอันนั้นใช่ไหมคะจะเปรี้ยวๆหวานๆใช่ไหมคะ
ใช่ชาเขียวใช่ค่ะใช่สตอ
สตอส้มใช่ไหมคะ
สตอส้มใช่ค่ะตอนนี้
เอาค่ะเอา เนี่ยเพื่อนๆดูชิ้นนะคะแบบชิ้นเบ้อเร่อเลยอ่ะ ถ้าทำเองก็จะได้ประมาณนี้นะคะได้ของอร่อยแล้วก็ของสดใหม่แล้วก็ไม่แพงด้วย แอบกลืนน้ำลายทำไมเนี่ย <laughs> เคฟยังไม่ทานดีกว่าเคฟเหมือนไอติมนะคะอย่างนั้นอ่ะ ขายถูกค่ะเคฟเย็นเนี่ย35 บาทชิ้นเบ้อเร่อเลย
สวัสดีค่ะพี่
เชิญค่ะ ค่ะ
ค่ะพี่ไม่เป็นไร
ไม่เอาค่ะลิขออนุญาตอุดหนุนนะคะ ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวไว้รอบหน้า ไม่ <laughs> เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ อยากทานค่ะค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวเอาช้อน
ช้อนไม่ต้องค่ะเอาก็ได้เผื่อลิศให้น้องเขา
จ้า
ค่ะ ขออนุญาตค่ะ เชิญค่ะ
จ้าพี่
ขายได้ทุกอย่างนะคะ
วันนี้หยุดค่ะ ใช่ค่ะพี่ไป
เพื่อนๆคะตลาดนัดหลังธนาคารกรุงเทพถนนเสือป่านะคะ อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลกลางค่ะ มาง่ายนะคะ ถ้า เข้ามาจาก ธนาคารกรุงเทพก็ได้ค่ะ หรือเดินมาก็ได้นะคะ ซอยด้านข้างตรงถนนพระพาชัยก็เข้าได้นะคะ
สวัสดีค่ะใช่ค่ะพี่
ตลาดนี้ก็จะขายวันจันทร์ถึงวันศุกร์หยุดวันเสาร์อาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์ค่ะ สแกนจ่ายได้นะคะ
สักครู่นะคะ ของพี่สองชิ้นนะคะ ร้านเค้กค่ะเค้กนมสดอร่อยค่ะ
เชิญค่ะ
จ้าขอบคุณนะคะ ค่ะพี่ สตรอเบอรี่ค่ะ แล้วก็เค้กโอริโอได้
ตัวแป้งเครปนุ่มมากเลยอ่ะ ทานจะเหมือนไอติมนะคะเพื่อนๆ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ จ้า ขอบคุณมาก
เผื่อเพื่อนๆสั่งจัดเลี้ยงวันเกิดได้นะคะ
ของ
ข้าวเหนียวกลอยคุณยายทำนะคะ
ฝั่งนี้เขามีขาย
เชิญค่ะ
เดี๋ยวคนละครึ่งนะ
เค้กนมสดค่ะ 35 บาท 3 ชิ้น 100ค่ะ คุณลุงทานหน้าอะไรคะ
เหมือนกันค่ะราคาเดียวกัน ได้
เชิญค่ะ เค้กนมสดค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้ลิศฝากร้านเค้กนมสด Homemade Bakery เอาไว้ด้วยนะคะ ตลาดนัดหลังธนาคารกรุงเทพถนนเสือป่าค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ